เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรทั้งมันผลักดันให้คนคนหนึ่งถึงกับยอมทรยศประเทศของตัวเองได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ อลัน ริช เอมส์ ครับ ชายคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนทรยศที่สร้างความเสียหายให้ CIA แบบย่อยยับที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ และทั้งหมดก็เพื่อเงินครับ เพื่อเงินสดล้วนๆ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเราจะยังไม่เริ่มเล่าจากจุดเริ่มต้นนะครับ เราจะขอพาทุกคนกระโดดไปที่ตอนจบของเรื่องเลย ไปดูวินาทีที่ปฏิบัติการไล่ล่าตัวตุ่นที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ CIA กำลังจะปิดฉากลง เอาละครับ เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ อลัน ริช เอมส์ กำลังขับรถออกจากบ้าน เขามีกำหนดการต้องไปขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางไปมอสโก แต่สิ่งที่เขาไม่รู้เลยก็คือ นี่จะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายในฐานะอิสรชนของเขาครับ เพราะว่าแค่ เจ็ด นาทีให้หลังเท่านั้นเอง รถจากัวคันหรูของเขาก็โดนรถของ FBI หลายคันเข้าประกบ แล้วก็ปิดล้อมเอาไว้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ แล้วเกมทรยศที่เล่นมานานหลายปีของเขาก็จบสิ้นลงตรงนั้นบนถนนเส้นนั้นเลย และพอเสียงวิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่ดังขึ้นว่า เคลียร์บ้านเรียบร้อย เอมส์ก็รู้ตัวทันทีครับ ว่าทุกอย่างจบแล้วจริง ๆ คำสบถสั้นๆ แค่สองคำที่หลุดออกมาจากปากของเขา โอ้ ชิบหาย มันคือคำปิดฉากเรื่องราวการทรยศที่ดำเนินมานานถึง เก้า ปีเต็ม อย่างสมบูรณ์แบบ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วคนระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสของ CIA เนี่ยเขาเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไง อะไรที่ทำให้เขากลายมาเป็นคนทรยศ เราต้องย้อนกลับไปดูกันครับว่าเมล็ดพันธุ์แห่งการทรยศเนี่ยมันถูกหว่านลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็เพราะอะไร มันเหมือนเป็นสูตรสำเร็จของหายนะเลยครับ คือชีวิตส่วนตัวก็พังไม่เป็นท่าทั้งติดเหล้าหนัก ทั้งหย่าร้างแบบเจ็บปวด ส่วนเรื่องงานก็ใช่ว่าจะดีนะครับ ผลงานแย่ แต่แปลกที่กลับได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาไปอยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงความลับสุดยอดขององค์กร แล้วที่มันแย่ไปกว่านั้นก็คือด้วยวัฒนธรรมการเก็บความลับสุดๆของ CIA เนี่ยทำให้หัวหน้าคนใหม่ของเขาไม่เคยรู้เรื่องปัญหาการติดเหล้าของเขาเลย มันก็เหมือนกับว่า CIA กำลังวางระเบิดเวลาลูกใหญ่ไว้กลางออฟฟิศของตัวเองนั่นแหละครับ แล้วพอมีโอกาสทองอยู่ในมือ เข้าถึงความลับระดับสุดยอดของ CIA ได้ เอมส์ก็ไม่รอช้าครับ เขาตัดสินใจลงมือทันที แต่ต้องย้ำตรงนี้นะครับว่าการทรยศของเขาเนี่ยมันไม่ได้มาจากอุดมการณ์อะไรสูงส่งเลย มันมาจากความโลภความอยากได้เงินล้วนๆเลยครับ แล้วขั้นตอนการทรยศครั้งประวัติศาสตร์นี่นะ บอกเลยว่ามันง่ายจนน่าตกใจเลยครับ เดือนเมษายนปี หนึ่งเก้าแปดห้า เขาแค่เดินเข้าไปในสถานทูตโซเวียตที่วอชิงตันดีซีดื้อๆเลยนะ แล้วก็ยื่นจดหมายฉบับหนึ่งให้ยาม ในจดหมายมีอะไรน่ะเหรอครับ ก็มีรายชื่อสายลับโซเวียตที่แปรพักตร์มาทำงานให้ CIA นะสิ แล้วเขาก็ขอเงินแลกกับข้อมูลนั้น แค่ ห้าหมื่น ดอลลาร์ การกระทำที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แค่นี้แหละครับ ที่กำลังจะส่งคนนับสิบไปสู่ความตาย ทีนี้มันมีจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ คือถ้าเราลองมาเทียบแรงจูงใจของคนสองคนดูนะ มันต่างกันแบบคนละขั้วเลยครับ ฝั่งของอ l ดิชเอมส์เนี่ยชัดเจนมากว่าทำไปเพื่อเงิน เพื่อชีวิตหรูหรา ส่วนอีกคนหนึ่งดิมิทรีโพเลียคอฟหนึ่งในสายลับสองหน้าที่เอมส์หักหลัง เขาทำทุกอย่างเพื่ออุดมการณ์ครับ เขาเกลียดระบบโซเวียตที่คอร์รัปชันแล้วก็ไม่เคยรับเงินค่าจ้างเลยแม้แต่เซนต์เดียว เห็นไหมครับว่า คนหนึ่งทำเพื่อตัวเองล้วนๆ แต่อีกคนทำเพื่อสิ่งที่เขาเชื่อว่ามันยิ่งใหญ่กว่านั้น แล้วทั้งหมดที่เขาทำไปเนี่ยเขาได้เงินตอบแทนจากโซเวียตไปเท่าไหร่รู้ไหมครับสองล้านเจ็ดแสนดอลลาร์สหรัฐครับ เป็นเงินก้อนโตเลยใช่ไหมครับ แต่ราคาที่แท้จริงของเงินก้อนนี้กลับต้องจ่ายด้วยชีวิตของคนอื่น ซึ่งมันประเมินค่าไม่ได้เลย ครับ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขทางบัญชี แต่คือ สิบ ชีวิต สายลับ CIA สิบ คนถูกประหารชีวิต ทั้งหมดก็เพราะว่า อลัน ริช เอมส์ขายชื่อของพวกเขาให้กับโซเวียต พอสายลับของ CIA ในโซเวียต เริ่มหายตัวไปทีละคน ทีละคน ความตื่นตระหนกก็เริ่มเกิดขึ้นในองค์กรครับ ปฏิบัติการไล่ล่าหนอนบ่อนไส้ หรือตัวตุ่นที่ซ่อนอยู่ภายใน จึงเริ่มต้นขึ้นอย่างเร่งด่วนและสิ้นหวัง คำถามคือ แล้วเขาทำได้ยังไง เขารอดจากการจับกุมมาได้ยังไงตั้ง เก้า ปี ต้องบอกว่าเอมส์ไม่ได้แค่โชคดีนะครับ แต่เขาเหมือนได้รับการปกป้องจากจุดบอดในระบบของ CIA เองเลย มันเป็นความล้มเหลวซ้ำซ้อนของระบบอย่างแท้จริงครับ อย่างแรกเลยคือ CIA ไม่อยากจะเชื่อว่ามีคนทรยศอยู่ในองค์กรตัวเอง สอง คือเอมส์ผ่านเครื่องจับเท็จได้ถึง สอง ครั้ง ทั้งๆที่มีสัญญาณน่าสงสัยเต็มไปหมด ก็เพราะว่าคนคุมเครื่องไม่เคยได้รับข้อมูลเรื่องความร่ำรวยผิดปกติของเขาเลย สาม คือ วัฒนธรรมองค์กรที่ต่างคนต่างทำงาน ไม่แชร์ข้อมูลกัน แล้วก็สุดท้าย ดันมีเรื่องอื้อฉาวอย่างอิหร่านคอนทรามาดึงความสนใจไปอีก ปัจจัยทั้งหมดนี้แหละครับ ที่เปิดช่องให้เอมส์ลอยนวลอยู่ได้ตั้งหลายปี แต่ในที่สุด ปฏิบัติการไล่ล่าที่นำโดยเจ้าหน้าที่หญิงที่ชื่อจีนเวอร์เทฟอย ซึ่งเป็นนักล่าตัวตุ่นมือฉมัง ก็เริ่มตีวงแคบเข้ามาเรื่อยๆครับ จุดเปลี่ยนสำคัญมันมาจากการใช้เงินของเอมส์นี่แหละ ที่มันเริ่มจะฟุ่มเฟือยจนไม่สามารถมองข้ามได้อีกต่อไปแล้ว แล้วจิ๊กซอว์มันก็เริ่มต่อกันติดทีละชิ้นๆครับ มันเริ่มจากเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งไปแจ้งเบาะแสเรื่องการใช้เงินที่น่าสงสัยของเขา จากนั้นนักวิเคราะห์ที่ชื่อแซนดี้ไกรมส์ก็ไปเจอ pattern ที่น่าสนใจครับ คือทุกครั้งที่เอมส์มีเงินก้อนโตเข้าบัญชี มันจะตรงกับช่วงเวลาที่เขาไปพบกับเจ้าหน้าที่โซเวียตพอดีเป๊ะ แล้วก็มีทีเด็ดเลยครับ เจ้าหน้าที่ FBI คนหนึ่งแอบไปค้นถังขยะบ้านเอมส์แล้วก็เจอ Post-it ใบหนึ่งที่เขียนรายละเอียดนัดหมายกับสายลับรัสเซียไว้ และหมัดสุดท้ายที่น็อกเขาได้ก็คือ เสียงจากเครื่องดักฟังที่บันทึกบทสนทนาของเขากับภรรยา ที่คุยกันเรื่องนัดเจอกับผู้คนรัสเซียนี่แหละครับ คราวนี้แหละ ดิ้นไม่หลุดแน่นอน และเมื่อเอมส์ถูกจับกุมตัวได้ในที่สุด ภาพความเสียหายทั้งหมดที่เกิดจากการทรยศของเขา มันก็ปรากฏออกมาจนหมด แล้วมันก็น่าสยดสยองกว่าที่ใครๆ คาดคิดไว้มากครับ แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดอาจจะเป็นคำให้การของเขาเองครับ ตอนที่ถูกสอบสวนว่า คุณเคยคิดบ้างไหมว่าคนที่คุณบอกชื่อไป พวกเขาอาจจะถูกฆ่า เอมส์ตอบกลับมานิ่ง ๆ แค่ว่า ครับ เคยคิด ไม่มีความรู้สึกผิดแม้แต่น้อย ไม่มีความเสียใจ มีแค่ความเลือดเย็นต่อชีวิตของคนที่เขาเป็นคนส่งไปตายนั่นแหละครับ บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือออลดริช เอมส์ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวครับ ส่วนภรรยาของเขาโรซาริโอโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดและก็เลี่ยงภาษีศาลตัดสินจำคุก ห้า ปี แต่จริง ๆ แล้วเธอติดอยู่ประมาณ สี่ ปีกว่าๆครับ ที่โทษเบากว่ามาก ก็เพราะว่าข้อตกลงที่ทำไว้เพื่อปกป้องลูกชายคนเล็กของทั้งคู่ คดีของอัลดริชเอปิดฉากลงไปแล้วก็จริงครับ แต่โลกแห่งการจารกรรมมันไม่เคยหยุดนิ่ง มันยังคงดำเนินต่อไปในเงามืด และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราคิดต่อว่า จริง ๆ แล้วยังมีความลับแบบนี้ซ่อนอยู่อีกมากแค่ไหนที่ยังไม่เคยถูกเปิดโปงออกมา ถ้าเกิดว่าชื่นชอบเรื่องราวการไขปริศนาและความลับเบื้องหลังประวัติศาสตร์แบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่ทั้งเข้มข้นและน่าทึ่งแบบนี้อีกในครั้งต่อไป